สวัสดีครับ สายๆวันนี้นะฮะอากาศดี มีแดดนะฮะ ร้านปรีชาแทรคเตอร์นะครับกำลังถ่ายทำวิดีโอนะฮะ ส่งให้ลูกค้าทางภาคตะวันออกนะฮะแถวจันทร์ระยองตราดนะครับ เป็นรถไถนาคูโบต้านะฮะรุ่น L4508 นะครับ รถ 45 แรงขับเคลื่อน4ล้อนะฮะ รถคันนี้เล่มทะเบียนพร้อมนะครับเป็นรถบ้านนะฮะ เครื่องนิ่มมากเลยนะ เป็นรถยางใหม่นะฮะ ยางหลังใหม่ยางหน้าใหม่นะฮะ ดูกระทะนะฮะสวยๆเจ๊บเลย นานๆจะได้รถสวยๆอย่างนี้มาสักทีนะฮะ มีพักไฮดรอลิกดีนะฮะ ปั๊มดีครับ ไปด้านหน้าสังเกตดูนะฮะไม่เคยใช้งานหนักนะครับ ดูนี่ไฮดรอลิกดีฮะ ร้านปรีชาแทรคเตอร์นะฮะ อยู่ถนนสุวินทวงศ์นะครับเขตหนองจอกกรุงเทพ เป็นถนนรอยต่อระหว่างบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรากับหนองจอกนะฮะ รถเครื่องแน่นนะฮะเกียร์ดีหางไว รถคันนี้นะใช้มาแค่1,000 กว่าชั่วโมงเองนะครับ เป็นรถเก่าเก็บเลยนะฮะ ไม่มีรั่วไม่มีซึมเลยนะฮะ สภาพดีมากเลยฮะ เป็นยางใหม่นะครับ ยี่ห้อดันลอปด้วยนะฮะ ของมีคุณภาพเลย ยกหลังหน่อย ร้านปรีชาแทรคเตอร์นะฮะ ขายรถบ้านที่มีคุณภาพนะฮะ ซื้อรถร้าน ปรีชาแทรคเตอร์ไม่ต้องไปนั่งซ่อมนะครับ เพราะรถทุกคันรถใช้งานได้เลยนะฮะ นี่นะครับ เป็นรถที่ใช้งานได้เลยนะฮะ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ พอแล้วดู PTO หน่อย ปั่น PTO หน่อย PTO หมุนนะครับ รถใช้งานได้ดีทุกระบบนะฮะ ไม่มีรอยถอดเลยนะฮะเอารถพันกว่าชั่วโมงนี่นานๆได้ทีนะ เป็นรถที่หายากมากนะฮะไม่มีรั่วไม่มีซึมเลย ครับ เบอร์โทรศัพท์ 087 124 0995 นะฮะ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ รถสภาพอย่างนี้นะฮะ หายากมาก รถควันไม่ไหลนะฮะ คลิปนี้ขอขอบพระคุณลูกค้านะครับ ที่ติดตามนะฮะสวัสดีครับ